ที่ฉัน นอน มีความหมายฉันต้องยังโสดคนขอ มีโอกาสคนจะเราคงสายรักกัน ตาลงสักครั้ง ความรักเกิดความฝันเราต้องคิดโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอก อย่างที่ฉันเคยต้องการ อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะจากเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
โก้มาโก้มา
ความรักเกิดเป็นความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน ล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะจากเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
นี่คือวีสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือดังๆมาหน่อยเร็ว เฮ้ย ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเราต้องขอรบกวนนะครับเรียนเชิญอย่าเพิ่งไปครับอาจารย์ ที่เป็นอาจารย์ที่ไหนครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
อาจารย์ลงอ่างบ่อยไหมครับลงอ่างบ่อยไหม
แต่ก็จะลงอ่างปลาครับ
อ๋อ
น้องปลานะครับไม่ใช่ปลาปลาทอง
อ๋อ ไออาจารย์นี่ก็รับมุกดีเหอะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องเชิญทุกวีคุณอุ๊เชิญมาเวทีหน่อยครับแล้วก็คุณปุ้ยมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมาชวนนะครับในภาพบรรยากาศนะครับของวันนี้นะครับ ของเรานะครับต้องบอกเลยว่า วีแรกเนี่ยถือว่าเป็นคุณอุ๊ไปคุณอุ๊เสียงสวยตอบอะไรว่าเพลงอะไรนะคุณอุ๊เพลงอะไรนะ รักเท่าไรก็คงไม่พอ วีที่สองครับวีที่สองปุ้ยสิงห์บุรี อ๋อไม่ใช่ V1 เสือดาวกลับไปแล้วไงเสือดาวกลับไปแล้วก็เลยอ่ะเราเรียกปุ้ยสิงห์บุรีเพราะว่าอีกอาชีพหนึ่งเนี่ยผมจำได้แล้วนะปุ้ยเนี่ยคือขายปลาแดดเดียวอยู่ที่ตรงสิงห์บุรี แซวไปเรื่อยเว้ยอ่ะตอนนี้นะครับคุณปุ้ย V2 ไอ้ V2 ของเราเนี่ยโต๊ะปุ้ยอยู่ไหนขอเสียงโต๊ะปุ้ยหน่อยแล้ว ผมจะบอกนะครับว่าความดังความอะไรไม่เกี่ยวนะครับมาเยอะมาน้อยเนี่ยเราจะดูจากการปรบมือของแต่ละโต๊ะแล้วก็เราจะให้เป็นคะแนนไปคุณชอบใครคนนั้นจะได้และก็วีสาวของผมครับก็คือคู่มหาปรายครับคู่อาจารย์นะครับน้องปลาทองนะครับ แล้วก็กับคุณอะไรซัมติงนะฮะสักอย่างนะครับตอนนี้ผมจะมาโหวตแล้ว ใครชอบนะครับภรรยาที่หนึ่งผมนะครับ ใครรักเท่าไหร่ก็คงไม่พอนะครับคุณเลยนะครับคุณอุ้งใครชอบขอเสียงปรบมือ1 2 3 4ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับ5แต้มอุ้ย5แต้มอ่ะ แม่ฮะวันนี้อู้ได้ฮะเดี๋ยวเรามีสินสอดแล้ว เป็นเหล้าแบล็คเลเบลผมเอาเราเล่นนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ V2ของผมปุ้ยเธอมาปุ้ย เธอบอกมานี่ก็คือตัวเต็งของผมจริงๆครับคุณมี5คะแนนใครชอบคุณปรบมือมา1 2 3 4 5เฮ้ยมัน5เอ้าคนนั้นมาเป็น6ต้องบอกเลยนะครับว่าต่อไปนี้พรุ่งนี้ปุ้ยปิดแผงปลาแดดเดียวได้นะฮะ สิงห์บุรีไม่ต้องขายแล้วนะ คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปครับเป็นคุณคู่เดินมาสิงห์มาข้างหน้าหน่อยมาอาจารย์เข้าอาจารย์มาเลย อาจารย์นะครับนี่เป็นไงอาจารย์บอกว่าอาจารย์เราเท่ว่ะตอนนี้นะครับเอามาใครชอบคู่นี้ขอเสียงปรบมือ
โอ้โห
ตอนนี้นะครับเพื่อนตะโกนกรี๊ดมาแต่ไกลนะครับ
แก้วหูเลยทีเดียว
ยิ่งกว่าดูหนังผีในเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อีกนะครับบอกตรงเลยครับด้านนี้ผู้หญิงนี่หันหลังไปมองอะไรใครกรี๊ดวะ นะครับกรี๊ดมาแล้วตอนนี้เรารู้นะครับใครได้ที่หนึ่งปุ้ยสิงห์บุรีปรบมือ ขอบคุณคุณรู้ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับคุณเธอมาก่อนดิเรายังไม่ได้แจกเหล้าเธอเลยแต่ว่ามันมีธรรมเนียมที่เราจะรู้กันทุกๆครั้งครับว่าแชมป์ของเราเนี่ยต้องกิน5วินาทีปรบมือ แหมปุ้ยทำไปพูดกินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะปุ้ยบอกมีมาดันไหมขอโทษนะครับนี่ไม่ใช่ร้านยาดอง นี่คือแชมป์ของผมครับขอบคุณสำหรับทุกปีนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆคนด้วย นี่นะครับเพื่อนคุณเอากล้อง มาครอบคุณแล้วนะครับ กิน5วินาทีครับนี่คือธรรมเนียมของแชมป์ของทุกๆแชมป์ครับ หมดเลยเธอเราก็รอไปกลับบ้านเลยเธอ ขอโทษนะเธอขึ้นมาเนี่ยเธอแค่เธอเดินขึ้นมากินเหล้าก็แรงเธอไม่ต้องโชว์ขี้เหล้าก่อนแล้วได้ไหม เราเล่นผมปากเสียครับเอาโอเคครับเอา5วินาทีขอดนตรีมาหน่อยแล้ว ยกเลย เฮ้ย1 2 3 4 5ปรบมือ ก่อนที่เราจะไปทิ้งท้ายของวันนี้ เราต้องบอกเลยว่า เราต้องให้ปุ้ยทิ้งท้ายหนึ่งเพลง เราต้องให้ปุ้ยทิ้งท้ายหนึ่งเพลง ก่อนที่คุณไปสามารถติดตามดูความสนุกได้นะมันมีอาทิตย์หนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาร้องผิดคีย์ทั้งเพลงเลยร้องไปร้องมาดันทะลึ่งเสือกโดดลงน้ำ ได้เล่าไปเลย ไม่จำเป็นต้องร้องดีหรือไม่ดีหรืออะไรมันเป็นธรรมเนียมจริงๆเข้าไปดูกันได้นะครับใน TurnItUP เว้นวรรค Dinner ใน YouTube นะครับ ลุกทุกภาพบรรยากาศสนุกสนุกอ่ะตอนนี้เธอมาเธอ อย่าอ้วกได้ป่ะขอร้องอย่าอ้วกได้ป่ะ อ่ะตอนนี้คุณปุ้ยได้เพลงอะไรครับทิ้งท้ายแล้วคุณปุ้ยมา เอาสนุกสนุกขอน้ำปากให้ปุ้ยครับอันนี้เป็นแฟนคุณปุ้ยนะครับปรบมือ ต้องบอกตรงๆนะครับว่าขึ้นมาแล้วทำหน้าตาแบบ forever love forever ให้ด้วยอ่ะตอนนี้เอา เพลงอะไรของคุณเอาที่ปุ้ยชอบเลยวันนี้เพลงนี้คุณเป็นแชมป์คุณต้องได้ทุกอย่าง แล้วช้าหรือเร็วก็ได้ทุกคนรอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรได้หมดเลย นี่มีการถามนึกว่าเปิดป้ายรายการหรือเปล่าเธอ อ่ะมา บอกมาเลย คันหู เล่นของสูงครับเปลี่ยนคีย์กันหน่อยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมทิ้งท้ายกับแชมป์คนนี้ อ๋อต้องการเนื้อเพลงด้วยครับต้องการเนื้อเพลงครับ ผมทิ้งท้ายไปแล้วครับดนตรีมาแล้วครับเล่นของสูงกับแชมป์ขอเสียงปรบมือทิ้งท้ายกันหน่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนครับน่ารักมากๆ ขอโทษกับหลายๆเพลงที่ผมไม่ได้เล่นด้วยนะครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เย้
รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
ขอท่าด้วยเธอได้เพราะท่าเลย
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธอใจอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ คำว่ารัก ให้ฉันต้องเปลี่ยนขึ้นไป
มันไป
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองนี้สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
One two three ให้เกิดมาเจอ ตัวปุ้ยอยู่ไหนตัวปุ้ยขอเสียงดังๆมาหน่อยเร็ว
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆพอรักจริงๆเธอคงไม่ว่า เมื่อตกหลุมรักจริงๆพอรักจริงๆเธอคงไม่ว่า
วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณสำหรับทุกเสียงปรบมือขอบคุณครับ อยู่กับดีเจต่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อปราแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม